ล่าสุดเนี่ยครูก้อยไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาเมื่อ 2 วันที่แล้ว ก็ได้โพสต์ลงไปใน Baby and Mom เนี่ยโพสต์ลงไปแล้วว่าตัวเองเนี่ยฉีดวัคซีน ไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธค่าฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะ 850 บาทนะคะ ถามว่าทำไมครูก้อยต้องฉีดวัคซีนช่วงนี้ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะ คุณหมอเนี่ยนะได้ออกมาแนะนำนะคะ ให้คนไทยเนี่ยฉีดวัคซีนฟลูเอก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เพราะว่าตอนนี้ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดหนักมาก เขาบอกว่าระบาดมากที่สุดในรอบ 15 ปี ระบาดใหญ่ที่สุดในรอบ 15 ปีนั่นคือไข้หวัดใหญ่นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นของคุณหมอสุรัตน์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรัตน์ตันประเวชแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและระบบประสาทนะคะ ที่แนะนำนะคะว่าให้คนไทยเนี่ยนะคะ ทุกคนเลยแล้วนะคะ ให้มาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพราะว่าช่วงนี้หวัดใหญ่เนี่ยระบาดจริง ๆ แล้วก็ทำไมต้องเชิญชวน เพราะว่าคนเนี่ย <coughs> เขาเรียกว่าเป็นโรคเบื่อหน่ายการฉีดวัคซีน ตั้งแต่ช่วงที่เรามีโควิด เราโดนวัคซีนมาเยอะแล้วเกินบางคน 3 เข็ม 4 เข็ม 5 เข็ม มันก็เลยแบบว่าเขาเรียกเฉยชาชินชากับการฉีดวัคซีนไปแล้ว เลยละเลยกับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ดังนั้นก็ต้องไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วย โดยเฉพาะคนที่เตรียมตัวมีบุตร